สวัสดีครับ FC และผู้ติดตามทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ วันนี้พามากินข้าวเย็นกันนะครับผมหรือว่ากินข้าวแลงนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมแจ็ค ฟิชชิ่งไทยแลนด์นะครับตกปลาหากินเที่ยวเช่นเคยครับ วันนี้ก็มีเมนูมาเสนอครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ทำให้ FC ดูนะครับพอดีเลิกงานมาค่ำก็เลย มากินให้ดูดีกว่านะครับแต่ว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นเมนู ผัด ยอดมะพร้าวใส่ไข่ครับผมพอดีว่าผมจะใส่หมูนะครับแต่ว่า ไม่ทันนะครับตลาดปิดก่อนก็เลยเห็นไข่อยู่ในตู้เย็นก็เลยเอามาใส่ไข่นะครับผม ผัดยอดมะพร้าวใส่ไข่นะครับ อันนี้ก็ไข่เจียวนะครับผมนี่ ไข่เจียวนะครับ ปลาแดกบอง เจียวบองบ้านนอกเราเนี่ยเองนะครับ แล้วก็อันนี้เมนูครับ ตำมะเขือครับผม ตำมะเขือนะครับนี่ เป็น หน้าตาเป็นแบบนี้โรยด้วยสะระแหน่ครับผม ตำมะเขือครับ มาเรามากินกันดีกว่า มาครับซื้อข้าวครับกินข้าวครับผม มา ลุยลุยลุย แล้วก็มีผักแก้มนะครับผมนี่ แก้มนิดนึงครับ กินเลย ข้าวเหนียวนะครับ วันนี้เลิกงานมาค่ำนะครับผม ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าวให้ FC ดูนะครับ มากินกันเลยทำกินกันนะครับ ถ่ายตอนกินเลยครับมากินกันดีกว่าครับ อร่อยไหม แจ่วบองครับ มาครับผม ซื้อขนมได้กินข้าวครับกินด้วยกันครับ ไข่เจียวครับผม แจ่วบอง อร่อย เมนูก็ทำเองหมดครับผมไม่ได้ซื้อข้าวหรอกวันนี้นะครับ ว่าจะไปซื้อหมูสามชั้นมาผัดใส่ยอดมะพร้าวก็ ค่ำแล้วตลาดปิดหมดแล้วก็เลย ได้ ผัดใส่ไข่ครับผม ตำมะเขือครับ กลับด้วยหอมผักชีครับใบเลื่อยครับผมหอม บางที่ก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะแต่บ้านผมก็เรียกต้นหอมจีนนะครับ บางที่ก็เรียกหอมใบเลื่อยนะครับ บางที่ก็เรียก ผักอะไรนะ
ปอมเปอร์
ภาคเหนือเขาเรียกผักอะไร
ปอมเปอร์
ปอมเปอร์นะครับผม <laughs> แล้วแต่ว่าภาค บางภาคก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าผักเหมือนกันครับผม ใจว่าจะผัดใส่หมูนะครับ แต่เผอิญไม่ได้ผัดใส่หมู ตลาดปิดก่อนก็เลยมาผัดใส่ไข่ครับผม FC ครับนี่ครับ ผัดยอดมะพร้าวใส่ไข่ครับ ก็ รสชาติก็ จะไม่แตกต่างกับผัดหน่อไม้นะครับ ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ครับ FC หลายๆท่านก็คงจะเคยรับประทานนะครับ คงเคยกินผัดหน่อไม้ครับผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะครับผม อร่อย แต่ ความแตกต่างมันก็คือ ผัดยอดมะพร้าวมันจะหวานครับผม หน่อไม้มันจะออกหืนๆนะครับผมหืนๆขมๆนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นหน่อไม้แบบ ไม่ต้มไม่สุกอะไรเนี่ย รสชาติมันก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะยอดมะพร้าวอ่ะ พูดง่ายๆคือมันไม่มีสารไซยาไนด์ครับผม แต่หน่อไม้อ่ะมันจะมีสารไซยาไนด์ถ้าเราต้มไม่สุกหรือว่า ต้มไม่นานพออ่ะมันจะทำให้ ขมได้นะครับผมแล้วก็หืนนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ผมก็พอจะรู้ๆมาบ้างนิดๆก็ไม่มากครับผม ก็เลย อธิบายคร่าวๆเนาะเรื่องข้าวเนาะ ให้สี่ท่านได้ดูได้ชมกันนะ จากมะเขือครับตำมะเขือนั่นเองครับ อร่อยไหม
อืมอร่อย อืม
นี่ก็ผบ.ของผมเองครับผมทักทายแฟนคลับด้วยครับผม
อืมสวัสดีค่ะ
<laughs>
ข้าวติดมือ
กำลังกินข้าวครับผมเต็มมือ
กินข้าวเหนียวข้าวเหนียวติดมือเต็มเลย
กินข้าวครับวันนี้ อร่อย แล้วก็ทำกับข้าวรู้สึกว่าจะมี3เมนูครับผม ผัดมะพร้าว ผัดยอดมะพร้าวแล้วก็ตำมะเขือ เจียวไข่ครับผม3เมนูแต่ว่าไม่ได้ทำให้ FC ดูครับ นี่มากินให้ดูเลย เจียวบองครับ เจียวบองกับข้าวเหนียว เหมือนกันมากข้าวห้าเลยครับ เหมือนมากกินเจียวบองกับข้าวเหนียวครับ วิ่งอย่างนี้เลย จี๊ ข้าวเหนียวแล้วก็ไข่นะครับผม ไข่เจียวนะครับ มันจะเข้ากันมากเลยไข่เจียวข้าวเหนียวแล้วก็เจียวบองนะครับผม FC ครับ ครับ ลองดูนะครับอร่อยมาก ผักด้วยผักชีไปเรื่อยครับ กระหล่ำ สะระแหน่ครับผม กินกับ ตำมะเขืออร่อยมาก ใบสะระแหน่ครับผมโรยหน้าไปแล้วแต่ว่า ผมกินกลับอีกทีนึง อร่อย สมุนไพรทั้งนะครับก็คือครับ ก็อย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ชอบในการทำกับข้าวหรือว่าชอบในการออกมาตกปลาของผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยช่องน้องใหม่แจ็ค ฟิชชิ่งไทยแลนด์ตกปลาหากินหาเที่ยวนะครับ ฝากพี่ๆและนะ FC แล้วก็คุณลุงคุณป้าที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมครับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า เรามาเจอกันอีกครับผม สวัสดีครับ